อัญชลีวันทา อภิวาทอาจาริโยเมนาโถ อัญชลีวันทา อภิวาทอาจาริโยเมนาโถ อัญชลีวันทา กับนำพระเพียรประธาน ขณะนี้ท่านประธานก็
บ เจ้าหน้ากราบลง กราบ กราบ ตั้งใจ ว่าตาม ข้าแต่ท่านผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ซาบซึ้งในน้ำใจ ที่ท่านมามอบผ้า กาสายะนี้ ข้าพเจ้า จะรับ แล้วมาห่ม เพื่อจะทำกิจ ของความเป็นนักบวช ให้สมบูรณ์ เกิดเป็นอานิสงส์ จงเป็นปัจจัย ให้แก่ท่านทั้งหลาย ได้รับบารมี จากการบวชครั้งนี้ ประสบพบกับสิ่งสำคัญ อยู่ที่ไหน ขอให้อยู่เย็นเป็นสุข ไปไหนมาไหน ขอให้ปลอดภัย เจริญก้าวหน้า ในหน้าที่การงาน ตลอดกาลเป็นนิจเทิน อ่ะโยม มอบผ้าแล้วบอกกระซิบนะว่าขอให้ ฉันได้มีส่วนแห่งบุญด้วยนะท่านเจ้ย นะ ของแม่ต้องบวช ลูกของพ่อต้องบวช เป็นการรอคอยที่ นับวันแล้ววันเล่า จนถึงวันหนึ่งเธอบอกว่าพ่อครับแม่ครับผมบวชนะครับ เธอจะได้เห็นถึง ความเอิบอิ่มในหัวใจของท่าน ประจักษ์ชัดว่า ลูกนี่แหละคือ นรกและสวรรค์ของพ่อแม่ ยามที่เราทำอะไรให้ท่านเดือดร้อน พ่อแม่ก็ตกนรกเพราะเรา ทำอะไรที่พ่อแม่มีความสุขใจ พ่อแม่ก็ขึ้นสวรรค์เพราะเรา พระพุทธเจ้าตรัสไว้เป็นการเปรียบเทียบที่น่าสนใจ ว่าลูกนี่รักพ่อรักแม่ เอาพ่อไว้บ่าซ้ายแม่ไว้บ่าขวา ให้กินให้อาบท่าน อุจจาระรสปัสสาวะรส ท่วมเนื้อท่วมตัวก็ยังไม่ถือว่ายอดกตัญญู แต่ลูกคนใด ที่ทำให้แม่ มีความศรัทธา ว่าลูกของแม่เนี่ยดีได้แน่ๆเลยอ่ะ เช่นบวชครั้งนี้เนี่ยแม่ปลื้มใจ แม่ไม่เคยมั่นใจว่าลูกแม่จะทำสิ่งนี้ได้ วันนี้ลูก จากไม่ศรัทธาเกิดศรัทธา จากไม่มั่นใจเกิดความมั่นใจ ลูกอย่างนี้แหละเขาเรียกว่าลูกยอดกตัญญู นั้นเมื่อเราคือผู้หนึ่ง ที่ทำตนให้เป็นคนดีอย่างพระพุทธเจ้าสอนแล้ว เราก็ควรจะต้องตระหนัก นั่งต่อหน้าพ่อแม่วันนี้ลอง คิดทบทวนดูลง เอาแค่ว่าเราตั้งแต่เกิดจนวันนี้ถ้าพูดว่าดีกับชั่วทำกับพ่อแม่เนี่ยอันไหนมากกว่า เถียงแม่ แสดงความก้าวร้าวกับแม่กระทืบเท้า อาการที่ไม่ เหมาะไม่ควรเนี่ยเคยกระทำไหม บางทีเราไปทำสิ่งชั่วแม่กลัวว่าอันตรายกับลูก แม่ถึงขนาดบางคนนี่ จะก้มลงกราบนะ หรือว่าใครทำได้ถึงขนาดบ้างแล้ว ขอเธอลูก ลูกอย่าเป็นอย่างนี้เลย แต่ลูกบางคนก็ยัง ไม่ยอมที่จะโอนอ่อนไปตามความประสงค์ที่แม่ต้องการ และแม่ต้องการไม่ใช่เพื่อแม่นะ เพื่อความปลอดภัยของลูก แต่ลูกมองไม่ออกว่านี่คือคนที่รักเราจริง คนที่มีน้ำใจต่อเราจริง คนที่อยากจะเห็นเรา ไม่จมปลักอยู่กับความชั่วจริง ลองนึกดู ถ้ามีก็ลองเข้าไปหาพ่อแม่แล้วก็ คุยกับท่านดู อะไรที่เธอนึกได้ว่าเคยล่วงเกินแล้วก็ทำให้ท่านไม่สบายใจหรือพ่อแม่ ก็ลองบอกลูกซิว่าสิ่งที่กระทำนั้น แม้แม่ไม่จำถ้าลูกจำได้ก็แก้เถอะลูก เชิญเจ้านาคทุกคนเข้าไปหาพ่อแม่คุยกับท่าน เข้าไปไปคุยกับท่านให้รู้สึกว่าเราคือคนหนึ่ง ที่มีใจ น้อมกายลงไป จงถอย ออกจากบาปจากอกุศล คุยกับท่านพ่อแม่ก็คุยกับลูก กี่วันกี่เดือนกี่ปีแล้วที่เราจะได้นั่งคุยกันแบบนี้เนี่ยไม่เคยมี วันนี้ข้าพเจ้า ขอให้แม่รับทราบเถอะ ผมพลั้งเผลอไปไม่ได้เจตนาที่จะให้ความชั่วเจริญ แต่เพราะเป็นความอ่อน ประสบการณ์ที่ชีวิตนี้ ได้ล่วงเกิน ได้กระทำอะไรบางอย่างที่ลูกอย่าง พวกเราไม่น่าจะกระทำไว้ ทุกคน ตั้งใจคุยสนทนากับท่าน ให้รู้ว่าท่านคือบุคคลที่เรา ควรได้รับคำว่าน้ำใจ ที่ท่านมีให้เราตลอดกาลนั่นแหละ ไม่ใช่มีเฉพาะวันนี้ อ้าว ก้มลงกราบแทบตักแล้วพูดคำว่า ก้มลง พูดดังๆก้มลงทุกคนนะหมอบลงทุกคน คุณพ่อคุณแม่ครับ ผมจะบวชครั้งนี้ เพื่อให้เกิดบุญเกิดกุศล แก่คุณพ่อคุณแม่ ญาติพี่น้อง วิบากกรรมใด ที่เคยกระทำ กับคุณพ่อคุณแม่ ขอให้ท่านจง อโหสิกรรม พ่อครับ แม่ครับ ผมมั่นใจ ว่าท่านทั้งสอง ให้อโหสิ และ ผมตั้งใจ เอาการบวชครั้งนี้ เป็นบูชาคุณพ่อคุณแม่ ขอให้ท่านได้รับเอาส่วนบุญ แห่งความดี ที่กระทำนี้ ทุกประการเทอญ คุกเข่าแล้วก็กราบท่าน อีกครั้งหนึ่งคุกเข่ากราบ บนตักพ่อตักแม่ดี กราบเสียบ้างตักนี้เคย หนุนนอน แต่ห่างไปเท่าไหร่เราก็กลายเป็นคนที่ ขาดดีจากพ่อแม่ ตัวเองก็ลำบาก เอาพ่อแม่เอาผ้าใส่มือให้เจ้านาค อืมเอา เอาผ้าใส่มือเจ้านาค แล้วโยมบอกด้วย บอกทุกคนนะว่าตามโยมบอกนะ ขอให้บวช ให้พ่อแม่ได้บุญ นะเจ้าข้า อย่าทำบาป ในเวลาบวช ให้แม่ได้เดือดร้อนอีก มั่นใจ ว่าลูกคนนี้ บวชให้พ่อแม่ได้บุญ ทุกคนให้สัญญาแล้วนะว่าบวชให้พ่อแม่ได้บุญ อ้าวเสร็จแล้วเจ้านาคลุกขึ้นยืนพ่อแม่ก็ลุกขึ้น อาจารย์เข้ารอบแรกนะ ผมไปรวมพิธีเผา โยมปานี่
ตัง ภะเต ปัปปัชฌังยาจามิ อิมานิกาสายานิวัฏฐานิ คะเหตวา ปัพพาเชถะมังภันเต อนุกัมปังอุปาทายะ ทุติยัมปิ ภันเต ปัพพัชฌังยาจามิ อิมานิกาสายานิวัฏฐานิคะเหตวา ปัพพาเชถะมังภันเต อนุกัมปังอุปาทายะ ตติยัมปิอะหังภันเต ปัพพัชฌังยาจามิ อิมานิกาสายานิวัฏฐานิคะเหตวา ปัพพาเชถะมังภันเต อนุกัมปังอุปาทายะ
เธอได้นำผ้ากาสายะ มาขอบรรพชาอุปสมบท ด้วยศรัทธามั่นคงในพระรัตนตรัย มีพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ พระพุทธเจ้าคือผู้ประเสริฐเปิดดวงตาให้โลกนี้ คนที่เดินตามพระพุทธเจ้าเนี่ย มีแต่คำว่าปลอดภัย ท่านเรา จึงหวังที่จะมารับเอาพระธรรมของพระองค์ บวชในพระศาสนา ชั่วระยะหนึ่ง หรือจะบวชตลอดชีวิตก็ไม่มีใครว่า เพราะสิ่ง ที่ดีเนี่ย ทุกคนควรจะใฝ่หา แต่เมื่อเราเข้ามาบวช มีศรัทธามั่นคงในพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ ก็อย่าเป็นคนตลบตะแลง อย่าเป็นคน หัวใจไม่มั่นคง คำที่กล่าวทั้งหมดนะ เป็นการประกาศตนเองว่าจะเป็นคนที่มั่นคงในพระรัตนตรัย นั้นต้องประคองตัวเองตั้งแต่ ผ้านี้คลุมกาย จะไม่คลายออกจากความมีสัจจะ เพราะคนมีสัจจะนี่คบได้ แล้วก็สัจจะนี้ไม่ได้ใครเป็นผู้บังคับ เธอบวชด้วยศรัทธา เพื่อแสวงหาปัญญาที่พาชีวิตตน ให้พ้นจากความทุกข์ความเดือดร้อน นั้นขอให้เธอจงเป็นคนมีสัจจะ อย่าตลบตะแลง อย่าเป็นคนทำร้ายตัวเอง คนอื่นทำร้ายทำลาย ก็ไม่เสียหายเท่ากับเราทำลายตัวเอง ดังที่พระองค์ตรัสว่าโจรกับโจรทำลายกัน สร้างความพินาศให้แก่กัน ยังไม่ร้ายเท่ากับ ตนทำลายตัวเอง ยังความพินาศให้ย่อยยับยิ่งกว่าโจรกับโจรทำลายกัน ก็พิสูจน์ได้ตอนนี้ ว่าถ้าเรา มีความมั่นคง ไม่ทำลายความเป็นผู้มีสัจจะเสีย เธอเป็นคนคบได้อะ เธอเป็นคนประสบความสำเร็จแน่ในชีวิต แต่ถ้าเธอตั้งสัจจะในครั้งนี้แล้วเธอก็ทำลาย สัจจะของตัวเอง เอาความเป็นวิสัยฆราวาสมาล้างผลาญความเป็นพระ เธอก็กลายเป็นบุคคลที่ล้มเหลวตั้งแต่บวช แม้สึกออกไปก็กลายเป็นคนล้มเหลว เพื่อที่จะให้ความมั่นคงนี้สมบูรณ์ พระองค์จึงตรัส หลักครองจิตของนักบวชไว้ ที่เรียกว่ากรรมฐาน ดังนั้นเราทั้งหลายนี่ควรจะต้องจำไว้ด้วย เดี๋ยวนี้เขามีการเมกกัน พระกรรมฐานที่นั้นพระกรรมฐานที่นี้ ที่จริงกรรมฐานเนี่ยมีทุกรูป ไม่ใช่ว่า นิมนต์พระสิบรูปพระกรรมฐาน กรรมฐานนี่ให้ตั้งแต่วันบวช ใครบวชในพุทธศาสนาไม่มีกรรมฐานเนี่ยไม่ใช่นักบวช น่าเสียดาย ที่ว่าผู้หวังเอาประโยชน์ จากคำนี้ไปไว้เป็นส่วนตัว นั้นขอให้ญาติโยมก็ตามนักบวชเราก็ตามว่ากรรมฐานมีกับพระทุกรูป ไม่จะนิมนต์สิบรูปมารับบาตรพระกรรมฐานไม่ใช่ เป็นการพูดที่ ไม่เอื้อเฟื้อต่อพระธรรมวินัย ขอให้ทุกรูปทุกคนได้รู้ว่า ต่อไปนี้จะเรียนกรรมฐานและกรรมฐานนี้มีกับเราตลอดไป ทำไมพระองค์ให้กรรมฐานล่ะ เพราะจิตเราเนี่ยมันกวัดแกว่งได้ตลอดเวลา ยามที่ศรัทธานี่จิตเราสูง แต่พอคลายศรัทธาเมื่อไหร่จิตมันตก นี่บวชแล้วสี่วันห้าวันนี่พอคลายศรัทธามันจะออกมาในรูปของการดื้อการรั้น หาเลสหาในให้ตัวเอง มีแต่เรื่องเสียเสียโอ้ยทำไมไม่ลุกขึ้นทำวัดได้แล้ว โอ้ยพอดีปวดท้องวันแรกปวดท้อง วันที่สองอีกทำไมไม่ไป ปวดหัว ปวดจนหมดนี่เวลาก็หมด ความชั่วเจริญ อย่าให้มันเกิด ที่ไม่เกิดต้องเอากรรมฐานเนี่ยมาเป็นหลักใจ โดยเฉพาะจิตที่มันไหวไปกับอารมณ์ ที่เราเรียกว่า กามคุณ มันจะไหลเพราะเราไปชินกับมัน ต่อไปนี้เรามาสร้างความชินเรื่องคำว่ากรรมฐานเสีย พระองค์เปรียบเหมือนกับปลา ที่อยู่ในน้ำอ่ะ เราจับปลาตัวใดตัวหนึ่งโยนขึ้นมาบนบก ปลานั้นจะดิ้นเพื่อจะกลับไปสู่น้ำอีกชั้นใด จิตของเราเหมือนกันเรายกตัวเราขึ้นมาเป็นนักบวช แต่มันกวัดแกว่งไปหา กามคุณที่เคยสัมผัสมา การกวัดแกว่งอย่างนี้จิตนั้นเศร้าหมอง อย่าให้จิตของตนตก อยู่ในอำนาจของกามคุณ ยกจิตของตนขึ้นสู่กรรมฐาน ตั้งใจเรียนรู้แล้วก็นำไปใช้ ว่าตามเกสา โลมา นะขา ทันตา ตะโจ ตะโจ ทันตา นะขา โลมา เกสา คือให้เรารู้เรื่องที่เป็น ความจริงว่าเกสาคือผมบนศีรษะโลมาขนตามร่างกายนักขาเล็บปลายนิ้วมือนิ้วเท้าทันตาฟัน ตะโจหนังที่ห่อหุ้มร่างกาย ทั้งหมดนี้เป็นสิ่งปฏิกูลที่เราควรจะรู้จักมันจริงๆไม่ต้องไปหาของใคร ของเรานี่แหละมีอยู่แล้วเรียบร้อย ก็ขอให้ทุกคนจงเป็นผู้ที่ มั่นคงในกรรมฐานนี้ ดูแลตัวเองให้พ้นจากความเดือดร้อน รักษาจิตให้บริสุทธิ์ในเวลาบวชด้วยกรรมฐาน ต่อนนี้ไปก็มอบจีวรให้